ยวัดพุทธนอร์ดไรน์ เวสท์ฟาเลน ประเทศเยอรมนี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาล ทั้งที่วัดและออนไลน์ผ่านทางระบบซูมค่ะ ภายในงานกัลยาณมิตรวิไลลักษณ์รอยเตอร์ และกัลยาณมิตรสายบัวเอบลิง ได้เปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และรับชมภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้แสดงธรรมะเรื่อง ความสำคัญของวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ว่าเป็นวันที่หลวงปู่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แลกมาถึงได้มีคำสอน ภาคปฏิบัติที่สูญหายไป เมื่อหลังพุทธปรินิพพานกลับมาใหม่อีกครั้ง ทำให้พวกเรารู้จักวิชาธรรมกายของพระพุทธเจ้า จากนั้นตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาล และกองบุญต่างๆ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เป็นภาษาเยอรมันและภาษาไทย เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้อาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรจัสมินบริงเคิร์ด และกัลยาณมิตรสุวรรณาบริงเคิร์ด เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรไพรินสาขากร และกัลยาณมิตรสิริพรจันทวัฒน์ เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายคิลานเภสัช ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยมีกัลยาณมิตรอเล็กซานเดอร์บริงเคิร์ด และกัลยาณมิตรอรุณรัตน์เหล็กกล้า นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และรับพรจากคณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ